เหรียญ MANA คืออะไร รู้จักเหรียญที่ใช้บน Decentraland ไม่เพียงแต่กระแส Cryptocurrency และงานศิลปะแบบ เอ็น เอฟ ที เท่านั้นที่กำลังได้รับความนิยมจากคนทั่วโลก เมื่อช่วงเกือบปลายปีที่แล้วก็ได้เกิดกระแสฮือฮาจากฝั่ง Meta หรือชื่อเดิมคือ Facebook ได้ออกมาประกาศเกี่ยวกับการพัฒนาโครงการ Metaverse ที่จะนำพาผู้คนทั่วโลกไปสู่ยุคใหม่ที่ไม่ใช่ยุคดิจิตอลอีกต่อไป หากพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือโลกเสมือนนั่นเอง และมีหลายประเทศรวมถึงหลายบริษัทก็ได้มีการพัฒนา Virtual Worlds เช่นเดียวกับ Meta ด้วย แน่นอนว่าพอเกิด Virtual Worlds ขึ้นมา มันก็ต้องมีสกุลเงินเพื่อใช้สำหรับเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเหรียญ MANA นั่นเอง ในคลิปนี้เราจะมาทำความรู้จักกันทั้งเหรียญ MANA และ Decentraland กันในคลิปเดียวเลย
สร้างรายได้ผ่านการขุดเหรียญ Cryptocurrency Passive Income ช่องทางใหม่ ทำเงินได้แม้กระทั่งตอนคุณนอนหลับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอท Rigmaxi มีแอดด้วยนะ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราต้องมาทำความรู้จักกันกับ Decentraland กันก่อน เพราะ MANA จะมีบทบาทอย่างมากกับโลกดังกล่าว Decentraland เป็นแพลตฟอร์มโลกเสมือนจริง หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของ Virtual Worlds โดยมีการสวมใส่อุปกรณ์อย่าง วี อาร์ เพื่อเข้าไปสู่โลกดังกล่าวในการทำกิจกรรมต่างๆ เช่นเล่นเกม จำลองเหตุการณ์ หรือแม้กระทั่งการทำงานก็ใช้ได้เช่นกัน โดย Decentraland เปิดให้บริการเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ แต่สำหรับบุคคลทั่วไปเข้าใช้งานได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานี่เอง และถือเป็นแพลตฟอร์มแรกของ Metaverse เลย นอกจากนี้ข้างใน Decentraland ถูกดำเนินการด้านเศรษฐกิจแบบพึ่งพาตัวเอง มันถูกสร้างขึ้นจาก Ethereum Blockchain และยังมีในเรื่องของ Smart Contract ทำให้เราแสดงความเป็นเจ้าของ และสามารถซื้อที่ดินบน Decentraland ได้ ซึ่งมันมีจำกัดเพียงแค่ เก้าหมื่น ผืนเท่านั้น ที่สำคัญเราสามารถสร้างสิ่งต่างๆ บนที่ดินของตัวเองได้ด้วย ไม่ใช่เพียงที่ดินอย่างเดียว ยังมีพวกสินค้าอื่นๆ ขายบนนั้นมากมาย ถ้าเราต้องการซื้อสินค้าเหล่านั้น เจ้าเหรียญ MANA คือคำตอบที่ช่วยให้คุณได้ของต่างๆ มาครอบครองลักษณะสำคัญของ Metaverse ส่วนใหญ่คือเป็นระบบ Decentralized แบบชัดเจน ทำให้สามารถกระจายอำนาจได้ โดยที่ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งสามารถควบคุมมันได้ เพียงแต่ทุกคนสามารถร่วมกันสร้างสภาพแวดล้อมบน Metaverse ได้ และในการสร้างสภาพแวดล้อมบนนั้นก็จำเป็นต้องใช้เงิน ซึ่งแน่นอนว่าสกุลเงินของ Decentraland ก็คือ MANA นั่นเอง สำหรับตัว MANA เป็นโทเค็นสกุลเงิน Cryptocurrency ที่ถูกสร้างบนโปรโตคอลบล็อกเชนของ Ethereum และมันใช้สำหรับการซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งของต่างๆ บนแพลตฟอร์ม Decentraland โดยสินค้าบางตัวบนนั้นมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ หนึ่ง MANA ไปจนถึงหลากหลายพัน MANA เลยทีเดียว ในโลกของ Decentraland เหรียญ MANA จะมีบทบาทอย่างไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง ใช้งานกระเป๋าเงินของเราได้ แน่นอนเมื่อเราลงทะเบียนใช้งานบน Decentraland เราก็จำเป็นต้องเชื่อมต่อกระเป๋าเงินเข้ากับ Metaverse ดังกล่าว เพื่อให้มันช่วยดูแลและเก็บรักษาทรัพย์สินของเราไว้ นอกจากนี้ไว้สำหรับในการเชื่อมต่อกับ MANA ที่เป็นสกุลเงินดิจิทัลสำหรับการแลกเปลี่ยนอีกด้วย ข้อที่ สอง ซื้อสินค้าต่างๆบน Decentraland สำหรับการเข้าสู่ Decentraland ได้นั้น เราจำเป็นจะต้องสร้างร่างอวตารบนแพลตฟอร์มเสียก่อน และปกติเมื่อเราสร้างขึ้นมาแล้วมันก็จะมีชุดพื้นฐานให้ แต่ถ้าใครต้องการตกแต่งตัวละครให้สวยงาม ก็สามารถใช้สกุลเงิน MANA ซื้อสินค้าต่างๆ นอกจากการตกแต่งตัวละครได้ ข้อที่ สาม ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์บน Decentraland บน Metaverse ดังกล่าวก็มีที่ดินจัดจำหน่ายให้กับผู้ที่สนใจครอบครองอีกด้วย โดยมีที่ดินมากกว่า เก้าหมื่น แปลงให้คุณเลือก หรือถูกนำออกมาประมูล ยิ่งที่ดินไหนสวยๆ ก็ยิ่งมีมูลค่าแพงมากขึ้นเรื่อยๆ โดยบางแปลงหากเทียบกับสกุลเงินแบบเฟียตแล้ว ตีมูลค่าได้หลายล้านเหรียญดอลลาร์เลยทีเดียว หากใครได้เป็นเจ้าของที่ดินบน Decentraland ก็สามารถตกแต่งสิ่งต่างๆ ลงบนที่ดินของตัวเองได้ตามใจชอบ ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของต้องการสร้างอะไร นอกจากนี้ที่ดินที่ครอบครองก็สามารถจัดนิทรรศการแสดงผลงาน เอ็น เอฟ ที และเก็บค่าเข้าชมได้ด้วย สำหรับเหรียญ MANA เองไม่ใช่เพียงแค่ใช้งานบนโลกของ Decentraland เท่านั้น แต่คนที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถใช้สกุลเงินดังกล่าวเพื่อเก็งกำไรและแลกเปลี่ยนกันไปมาบน Exchange เจ้าที่ให้บริการได้ โดยในปัจจุบันเหรียญ MANA นั้นก็อยู่ในระดับที่ทรงตัว ซึ่งก่อนหน้านี้เหรียญดังกล่าวก็ได้มีมูลค่าที่ลดลงอย่างมากอยู่แล้ว จากหลายปัจจัยทั้งตลาดคริปโตเอง รวมถึงภาพรวมเศรษฐกิจโลกที่สร้างความกังวลให้กับผู้คน แต่ถ้าเกิดใครสนใจเหรียญ MANA อาจจะต้องศึกษาหาข้อมูลก่อนการลงทุน เพื่อไม่ให้เราเสียทรัพย์สินโดยใช่เหตุนั่นเอง